มันดกมากค่ะ แต่พวกหนูไม่เก็บนะคะตรงนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อันจะพาไปเก็บฮัคเกลอเบอร์รี่นะคะ วันนี้พาเข้าป่านะคะ วันนี้อันพากันขับรถขึ้นเขานะคะ ไปเที่ยวเมืองทะเลน้ำจืดนะคะ ในทะเลน้ำจืดที่นี่นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นบ้างแล้วเป็นบางคลิปที่ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ชอบไปแวะนะคะ อาจจะเห็นบ่อยแล้ว แต่วันนี้อันจะพาไปแวะเก็บฮัคเกลอเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าฮัคเกลอเบอร์รี่ป่านี้ดกมากนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่มากนะคะ อันเคยเก็บไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งแต่ว่าอันไม่ได้ถ่ายทำนะคะ ป่านี้นะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้น ๆนะคะ อันไม่แน่ใจว่าฮัคเกลอเบอร์รี่เขาจะยังเหลือเยอะอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าป่านี้เขาดกจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวยังไงอันจะพาไปชมนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
แบ่งกันให้ไปนิดนึงก็ได้ มันหลายอยู่
ดูความดก อันนี้คนนี้เจอป่าฮัคเกลอเบอร์รี่ไม่ยอมกลับบ้านอีกแล้ว
ดกเยอะพี่อัน
ไม่ดกดีจิบ
แต่ว่ามันหน่วยหน่อยอะ
ดกมากอะ
มันรักของเขาดอก
ฮะ ซะแล้วเหรอเด้ <laughs> ถ้าอย่างนี้เนาะ มีที่ตักเหมือนยุโรปทำอ่ะ โอ้ย
ได้แต่ปานเต็มถัง
เต็มแล้ว ไหนบุงเก็บไม่แตกบอก เก็บมือ ให้แล้วได้แล้วไง หักให้แล้วมึง มันเยอะก็ไม่รู้จะเก็บยังไงดิ <coughs> เอาไปถอมาอ่าง <laughs> มวนแน่พี่เสือว่า พี่เสือบอกว่ากลับท้ออาหารสิเย็นว่าซั่น
ไม่หลาย จะเอาไหน
ยามมันดกกะบ่จักสิเก็บแนวใดวะเจ้
ยามบ่มีกะ
ยามมันบ่มีก็เก็บกิน ยามมันดกบ่จักสิเก็บแนวใด มันดกมาก
การหักกระโดด
คือมันใหญ่มากเหมือนบลูเบอร์รี่เลยอะ
เก็บมาหมดเลย
จะให้ดูความใหญ่ หนูก็เก็บไม่เป็นที่แล้วนะ <laughs> เพราะลูกมันใหญ่จริงๆอะ ปะ
ตั้งลูกใหญ่
เหมื
มีแต่ขี้ดิน
อนอุดมสมบูรณ์นะเนาะตรงเนี้ย โอ้โห จะบอกว่าข้างล่างอะ
เออเดี๋ยวมันแพงหมดไง
เหมือนเขาเจ้ามาใส่ปุ๋ยไว้
ขี้ดินแล้ว โอ้ยมันจอดอีหยังกันตรงนี้ ไม่เสีย
ปกติไอ้ฮังเกอร์เบอรี่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ไม่เคยเห็นเนี่ย เพื่อนพี่ที่เป็นฝรั่งอ่ะเขาก็มาเก็บไอ้จิบ เขาบอกไปอยู่คำเดียวกันเลยว่าปีนี้เป็นฮังเกอร์เบอรี่ก็ใหญ่
เออปีนี้มันลูกมันใหญ่แต่เก่ามันลูกใหญ่วันนี้
เนี่ยเป็นครั้ง
แต่ของที่การฝรั่งคือว่าลูกใหญ่เลย
อือฮึ อันนี้สกปรกนะคะแต่จะให้ ดูว่ามันดกขนาดไหน ดกมากอ่ะ แต่อันนี้จะไม่เก็บแล้วนะคะผมจะกลับไปรถละ
ปะปะปะ
ปะปะปะ
กลับมาไหม
ตอนนี้ฝุ่นมันเยอะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเก็บอีกเนาะ อันนี้เก็บคลิปไว้เดี๋ยวมาเก็บอีกทีหนึ่ง บอกให้ดูความดก
ให้เวลาเดวิดแน่สูเดวิด
แต่ว่า แต่มันสกปรกมากเลยค่ะ
ว่าเรามานั่งเลยเสียหลด
การจิ
ไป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 กัน
บมาดูต้นนี้สิจิบ
ปานทำไมพ่อเห็นด้วยยาง
ให้เวลาเดวิดแน่ยังว่าอย่าฝ่า
มันสิ้นเก้าเห่าเหรอบักเจเรมีนะ
ปีการมาเอาฟังนี่กับพ่อ
โอ้ ดกเอ้ย ไปก่อนเบอร์นี้ปะ
มันสิเหมิด มีจะเอาไปฝากผู้เฒ่า
ปีการ
ล่มจังว่า
มันดกมากค่ะแต่พวกหนูไม่เก็บนะคะตรงนี้มันเป็น private เนาะ ไปแล้วค่ะ และ private Hello how are you เราจะกวนกูกูสิหนีนะ
มันจะมีตัวเดียว แต่เก่ามันสิมาเป็นพ่อแม่ลูก
มันเนี่ยมันพิเศษ